สวัสดีค่ะ จะมาสอนการใช้ Feature AI Voice Command สั่งสร้างเอกสารด้วยเสียงแทนการคีย์ด้วยคน SmartBiz 366 ค่ะ ขั้นตอนแรกคลิกเข้าไปที่ระบบขายนะคะ จากนั้นให้เลือกว่าต้องการให้ AI สร้างเอกสารการขายตัวไหนนะคะ ในที่นี้ขออนุญาตเลือกเป็นขายสดค่ะ คลิกเข้าไปในขายสดนะคะ จากนั้นกดไปที่เพิ่มนะคะ เมื่อกดเพิ่มแล้วจะเห็นสั่งด้วย AI ตัวนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นให้เปิดไมโครโฟนค่ะ จากนั้นให้คลิกด้านบนนะคะ อนุญาตให้โปรแกรมเข้าถึงไมโครโฟนของเรานะคะ คลิกเปิดค่ะ เปิดไมโครโฟนแล้วก็อ่านเอกสารที่ต้องการคีย์ข้อมูลเข้าไปนะคะ บริษัทบ้านกองน้ำใส ขายไส้กรองฝักบัว 10 ชิ้น ราคาชิ้นละ 150 บาท ให้บริษัทฟิวเจอร์มาจำกัด เสร็จแล้วกดปิดไมโครโฟนค่ะ แล้วก็กด confirm นะคะ รอ AI ประมวลผลสักครู่ค่ะ ค่ะ AI จะคีย์ข้อมูลให้อัตโนมัติค่ะ แล้วก็จะดึงข้อมูลรหัสสินค้าให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็แก้วันที่เอกสารให้ตรงกับข้อมูลที่เราต้องการนะคะ อันที่นี้จะเป็น 5 มกรานะคะ จากนั้นตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะคะ บางทีเพราะว่าบางที AI อาจจะอ่านข้อมูลผิดพลาดค่ะ คำสั่งเสียง เมื่อเช็คว่าถูกต้องแล้วให้กดบันทึกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ